ในช่วงนี้นะคะเรายังต้องติดตามกันต่อค่ะกับสถานการณ์ของชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
ครับซึ่งในช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูการเปิด รับสิ่งของบริจาคนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้อพยพในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจากจังหวัดมหาสารคามกันครับ จังหวัดมหาสารคามเปิดศูนย์รับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้อพยพที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบตามแนวไทยกัมพูชาครับ ที่บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามนำโดยนายกองเอกเสนีนโมรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้อพยพที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบตามแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาโดยมีนายภัทรพลลักษณาวิบูลย์กุลครับเลขานุการกรมรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามนายพลพัฒน์จรัสเสถียรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิและประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามครับร่วมบริจาคเงินสิ่งของและสนับสนุนรถขนสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้อพยพที่ประสบภัยครับ
ค่ะสำหรับชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะที่ต้องการจะร่วมบริจาคค่ะสามารถนำเงินหรือว่าสิ่งของไปบริจาคได้นะคะที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ยังมีต่อเนื่องค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สิบเจ็ด จนถึง สิบแปด ธันวาคมค่ะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกานะคะไปกันได้เลยที่หน้าที่ว่าการอำเภอนะคะของมหาสารคามนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับน้ำใจคนไทยของเรานะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นเราก็พร้อมที่จะหยิบยื่นทุกความช่วยเหลือนะครับ
ใช่แล้วค่ะและนี่ก็คือน้ำใจนะคะของชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะยังคงหลั่งไหลกันอย่างต่อเนื่อง